คุณผู้ชมครับวันที่ 20 มีนาคมของทุกปีเป็นวันแห่งความสุขสากลขององค์การสหประชาชาติหรือ International Day of Happiness นะครับและฟินแลนด์ขึ้นแท่นประเทศที่มีความสุขมากที่สุดในโลกเป็นปีที่ 7 ติดต่อกัน จากการจัดอันดับรายงานความสุขโลกประจำปี 2024 ครับ ฟินแลนด์ครองอันดับที่ 1 ต่อเนื่องเป็นปีที่ 7 ด้วยคะแนน 7.741 นะครับตามด้วยเดนมาร์กไอซ์แลนด์และสวีเดนขณะที่อิสราเอลรั้งอันดับที่ 5 แม้ว่าจะเผชิญความตึงเครียดจากสงครามในกาซาเนื่องจากการจัดอันดับได้ใช้วิธีการเก็บข้อมูล 3 ปีตั้งแต่ปี 2021 ถึงปี 2023 จึงไม่ได้นำเอาความตึงเครียดจากสงครามมาพิจารณาร่วมด้วย ส่วนไทยอยู่อันดับที่ 58 ขยับขึ้นจากอันดับที่ 60 เมื่อปีที่แล้ว ส่วนประเทศที่มีความสุขน้อยที่สุดในโลก 3 อันดับรั้งท้ายก็คืออัฟกานิสถาน เลบานอน และเลโซโทครับด้านนอร์เวย์ สวีเดน เยอรมนี ฝรั่งเศส สหราชอาณาจักร และสเปน ถือเป็นประเทศที่คนสูงวัยมีความสุขมากกว่าคนรุ่นหนุ่มสาว สิ่งที่น่าสนใจก็คือความสุขในกลุ่มคนหนุ่มสาวอายุ 15-24 ปี ในอเมริกาเหนือลดลง ขณะที่ความสุขของคนหนุ่มสาวในยุโรปกลางและยุโรปตะวันออกกลับเพิ่มขึ้นนะครับ ตัวแปรในการจัดอันดับ 6 ตัวแปรสำคัญก็คือการสนับสนุนทางสังคมรายได้สุขภาพเสรีภาพความเอื้ออาทรและการทุจริต นอกจากนี้ยังอ้างอิงข้อมูลจาก Gallup World Poll ที่ให้กลุ่มสำรวจในแต่ละประเทศตอบแบบสอบถามปีละประมาณ 1,000 คนด้วยครับ